ตอนที่ 31มันจะดีหรอที่นายยืนดูเฉยๆแบบนี้น่ะ มันคงอันตราย แต่นี่ก็ถือเป็นโอกาสดีที่จะทำให้นักเรียนของพวกเราเติบโต ดอกไม้มักจะเบ่งบาน เมื่อใบไม้ร่วงหล่นนี่นา จริงไหม แต่ว่ามันต้องถึงขนาดนั้นเลยหรอ โรงเรียนซิเวเนียกำลังอยู่ในยุครุ่งโรจน์อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ นักเรียนของที่นี่ในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าทุกยุคสมัยที่ผ่านมาเลย ดาวรุ่งแบบที่นานทีปีหนจะได้เห็นสักคน กลับมีมากมายจนราวกับว่านักเรียนของพวกเราคือดวงดาวพร่างพรายที่เจิดจรัสอยู่เต็มท้องฟ้ายามค่ำคืนเลย งั้นหรอ แต่ฉันกลับรู้สึกว่าใครบางคนพยายามเตือนพวกเรามากกว่า ว่าบททดสอบที่กำลังจะมาถึง มันยิ่งใหญ่มากซะจนพวกเราจำเป็นต้องใช้นักเรียนที่มีพรสวรรค์มากมายขนาดนี้ ถึงจะพอเอาตัวรอดไปได้ นี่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 เฮ้อ นายมีเนื้อแดดเดียวเหลือไหมอ่ะ เธอคิดว่าฉันจะมีไหมล่ะ โห งั้นฉันไปละ ฉันไปหาที่งีบซะหน่อยดีกว่า ไม่ได้ นี่มันหายนะชัดๆ ดูจากที่เวลาผ่านมาพอสมควรแล้ว ดิเนก้ากับลอเทลต้องเข้ามาในทางน้ำใต้ดินแล้วแน่ ซึ่งก็หมายความว่าฉันต้องรีบไปหยุดพวกเขา ที่ผ่านมาเทลี่ก็เติบโตมาเป็นอย่างดี เขาน่าจะสามารถเอาชนะพวก mini boss ได้แหละ ดังนั้นถึงจะฆ่า mini boss ไปตัวหนึ่งก็คงไม่ถึงกับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันล่มจมหรอกมั้ง หวังว่านะ พูดอีกอย่างก็คือ เส้นทางของเทลี่ตอนนี้น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ปัญหาก็คือ เด็กคนนี้ถ้าลูซี่พบกับแกลสสิ่งต่างๆจะมุ่งหน้าสู่ bad ending ถ้าอย่างนั้นมันก็น่าจะดีกว่า ถ้าอย่าไปไหนเลยนะ อยู่ข้างๆฉันเถอะทำไมต้องอยู่ว่า เขาว่ากันว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอสามารถทำเพื่อคนอื่นได้ ก็คือการอยู่เคียงข้างพวกเขา โดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งนะ ลูซี่ ฉันคงรู้สึกดีขึ้นมากถ้าเธออยู่ข้างๆฉัน เธอไม่จำเป็นต้องพูดอะไรหรือทำอะไรทั้งนั้น แค่เธออยู่กับฉันก็พอ แล้วก็ นั่นแหละ นายแน่ใจนะว่านายไม่มีเนื้อแดดเดียวว่า ลืมเนื้อแดดเดียวไปก่อนเถอะนะช่วยฉันเถอะนะ ฉันขอร้อง อยู่กับฉัน อย่างน้อยก็จนกว่าฉันจะออกไปจากทางน้ำใต้ดินก็ได้ ถ้านายอยากออกไปจากที่นี่ ฉันใช้เวทมนต์พาออกไปได้ในพริบตาเดียวเลยนะ เอาไหมล่ะ ฉันมีบางเรื่องที่ต้องจัดการก่อนนะ ขอร้อง โอเค เอางั้นก็ได้ แต่ว่าเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ฉันขออะไรหน่อยจี้ เอาล่ะ ฉันต้องรีบออกไปแล้ว ย้อนเส้นทางออกไป ฉันจะเก็บไอเทมสำคัญในห้องสมุดเท่าที่จำเป็น แล้วไปหายูเนก้ากับลอเทลในทางน้ำใต้ดิน แล้วก็ออกไปจากที่นี่ นี่ นายไม่มีเนื้อแดดเดียวเหลือจริงๆหรอ เฮ้อ ไม่มีแล้ว แผดเผา เวทมนต์ธาตุความชำนาญของคุณเพิ่มสูงขึ้น ความสอดคล้องทางพลังเวทความชำนาญของคุณเพิ่มสูงขึ้น นี่แหละความงดงามของการตบมอนเป็นฝูง ว้าวกำจัดมอนจำนวนมากขนาดนี้ในคราวเดียว ได้ค่าประสบการณ์ช่ำๆเลย โทษทีนะ เทลี่ แต่ไม่ต้องห่วง ฉันจะเหลือเอาไว้ให้นายจัดการอย่างเพียงพอแน่แผดเผา ฉันสัมผัสได้ว่ามีเวทปกปิดอยู่แถวนี้นะคะ แม้แต่ศาสตราจารย์แกลสก็ยังยอมรับพรสวรรค์ของเธอในด้านความสอดคล้องทางพลังเวทและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งที่ไม่เหมือนใครของเธอแตกต่างจากเยเนกาผู้ซึ่งมีความชำนาญพิเศษด้านความสอดคล้องทางจิตวิญญาณลอเทลสามารถใช้วิธีของตัวเองค้นหาได้เร็วกว่ามากฉันไม่มีเวลามาเล่นบทเพื่อนสาวแสนดีหรอกนะคะ ลอเทลรู้สึกตัวแล้วว่าเธอกำลังพยายามช่วยใครบางคนด้วยความปรารถนาดีที่ออกมาจากหัวใจอันบริสุทธิ์หัวใจของเธอเริ่มเต้นระรัวอีกครั้งเธอได้เข้าใกล้การสัมผัสความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเงินทองรู้สึกเหมือนตอนนั้นเลยค่ะเสียงของมันอยู่ใกล้เหลือเกินหัวใจของฉัน อ้าวลอเทลอยู่นี่เองหรอ เอ็ดหรอคะเฮ้อฉันถูกลักพาตัวมาล่ะ เธอมาได้เวลาพอดีช่วยฉันถือหน่อยฉันคนเดียวถือแทบจะไม่ไหวแล้วจิตวิญญาณแม่ค้าทำงาน 1,200 เหรียญทองบวก 700 เหรียญทองบวก 530 บวก 300 บวก 1,020 บวก 3,920 บวก 560 บวก 280 บวก 1,930 เหรียญทองนี่มันอะไรกันสูตรการผลิตขั้นสูงทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวก่อนที่สำคัญกว่านั้น เอ็ดคะนายไม่ได้ ตกอยู่ในอันตรายหรอกคะก็อันตรายอยู่หรอกจนกระทั่งมีคนมาช่วยจัดการให้นะลูซี่แย่แล้วนี่มันแย่เกินไปแล้วค่ะนายทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงกันคะ เยเนกาพาเลโรเวอร์ก็เป็นแค่คนขี้ขลาดคนหนึ่งที่ไม่กล้าพัฒนาความสัมพันธ์กับเอ็ดแม้แต่ก้าวเดียวในขณะที่ฉันทุ่มสุดตัวเพื่อจะก้าวไปข้างหน้าให้ได้สักก้าวหนึ่งค่ำคืนนั้นฉันรู้สึกท่วมท้นไปด้วยอารมณ์อันหลากหลายจนสะดุดล้มทำคบไฟหลุดมือเกือบจะทำให้เกิดไฟป่าวอดวายไปทั้งผืนเลยค่ะแต่นี่เขากลับกำลังอุ้มเด็กผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าฉันโดยที่ไม่รู้สึกผิดต่อฉันแม้แต่นิดเดียวหรอกค่ะ ช่วยฉันถือสูตรการผลิตพวกนี้ด้วยนะถ้าบริษัทเธอสามารถหาวัตถุดิบที่ระบุตามสูตรนี้ได้ฉันยินดีจะจ่ายเงินซื้อเลยแล้วถ้าในบรรดาของพวกนี้มีอะไรที่เธออยากซื้อละก็บอกฉันได้เลยเหมือนกันนะฉันจะขายให้เธอถูกๆเลยฉันจำได้เสมอเลยนะว่าเธอช่วยเหลือฉันมาเยอะแยะมากมายขนาดไหนแต่เอ็ดคะฉันต้องเล่นแรงกว่านี้ต้องพลิกเกมต้องควบคุมเกมนี้ให้ได้ค่ะได้โปรดเธอนะเธอเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจในเรื่องนี้ได้จริงๆเขาสู้กลับค่ะกล้าดียังไงถึงมาขอร้องฉันมากมายขนาดนี้คะเธอเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจในเรื่องนี้ได้จริงๆฉันจำได้เสมอนะว่าเธอช่วยเหลือฉันมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน เอ็ดคะนายอยากได้ใบเสร็จด้วยไหมคะ ฉันใจอ่อนเกินไปแล้วค่ะ คุณเคเฮแลนด์ครับเฮ้ออยู่ที่นี่เองหรอครับมีเหตุการณ์เลวร้ายบางอย่างเกิดขึ้นครับ ระวังตัวเอาไว้นะนักเรียนท็อปชั้นปีที่1สาขาการต่อสู้จอมหลอนครีเวียสพวกเราต้องเข้าไปลึกกว่านี้อีกหรอพวกเรากลับบ้านกันเถอะหยุดพูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระเดี๋ยวนี้นะนายจะทิ้งไอล่าไปง่ายๆได้ยังไงกันยะนักเรียนท็อปชั้นปีที่1สาขาการเล่นแร่แปรธาตุจอมจุนจานเอวิราโอ้ยแต่ทำไมพวกเราต้องไปช่วยไอเอสรอตเทเลอร์นั่นด้วยล่ะแล้วฉันก็ไม่ได้สนิทกับไอล่าขนาดนั้นด้วยขอโทษนะแต่ฉันต้องไปช่วยไอล่าจริงๆได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะโห นักเรียนท็อปชั้นปีที่1สาขาเวทมนต์หอกผู้ถือกำเนิดจากธรรมชาติซิกนายก็รู้ว่าไอล่าเป็นคนดีนี่นาอย่าเพิ่งยอมแพ้เลยนายอุตส่าห์มาได้ไกลขนาดนี้แล้วครีเวียส ทางนั้นสาวผู้คิดว่าตัวเองอ่อนหวานศาสดาพยากรณ์อเดลฉันสัมผัสถึงอะไรบางอย่างข้างหน้าได้การพยากรณ์ของเธอถูกต้องเสมอราวกับว่าเธอได้เห็นเศษเสี้ยวของอนาคตจริงๆฉันรู้สึกว่าศัตรูคนถัดไปไม่น่าจะจัดการได้ง่ายๆเลย แวกฉันไม่รู้จริงๆ ตอนแรกไม่ได้มีแผนจะทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ ฉันทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการช่วยปล่อยฉันไปสักครั้งเถอะ ได้โปรด ฉันว่าคงจะไม่ใช่ ขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายสินะ ฉันเลี้ยวขวามากเกินไปหรอ อ้าว สวัสดีจ้า ทุกคน อ้าวหวัดดี เยเนก้า พวกเขาไม่เคยลืมความรู้สึกหวาดกลัวที่ครั้งหนึ่งเธอเคยปลูกฝังไว้ในใจของพวกเขา เมื่อการใช้เหตุผลกลายเป็นอัมพาต มันก็จะนำไปสู่ความเข้าใจผิด ไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าฉันจะเอาชนะเธอได้ แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด ทำไมพวกเขามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ ฉันทำอะไรผิดหรอ ฉันทำรุนแรงกับศาสตราจารย์คลีโอมากเกินไปหรอ แต่เขาเป็นลมไปเองนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย นายเป็นอะไร เทลี่ ใจเย็นก่อน ปล่อยฉัน โอกาสที่ฉันจะเอาชนะได้ อาจมีไม่มาก แต่ฉันต้องไปช่วยไอล่าให้ได้ พอได้แล้วนะ เอ็ด รอตเทเลอร์ เอ็ด นายเป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า เทลี่ เอ็ด รอตเทเลอร์ เอวิรากับฉันรู้ว่าเอ็ดเป็นศัตรูแบบไหน รู้ดีเกินไปด้วยซ้ำ ถึงแม้เขาจะใช้ได้แค่เวทขั้นต้น กับใช้ธนูในระดับมือสมัครเล่น แต่เขาก็สามารถขวางทางศัตรูถึง3คนที่แข็งแกร่งกว่าเขามากได้ ด้วยตัวคนเดียว แต่ตอนนี้เขามีพันธมิตรอยู่เคียงข้างเขา และก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ฉันแข็งแกร่งขึ้นมากตั้งแต่เหตุการณ์ที่หอพักโอฟิลิสนะ ถ้าเป็นเยเนก้าคนเดียว ฉันอาจจะพอหาทางผ่านเธอไปได้ แต่ตอนนี้เอ็ด รอตเทเลอร์เข้าร่วมการต่อสู้ด้วย โอกาสที่ฉันจะสามารถเอาชนะได้ เป็นศูนย์ รีบไปเถอะเทลี่ ไอล่ากำลังรอนายอยู่ รีบไปจัดการแกลสเลยนะ เทลี่ ได้เวลาที่พวกเราต้องทำงานของตัวเองกันแล้ว นายจัดการบอสหลัก และฉันจะจัดการตัวแปรที่คาดไม่ถึงเอง ฉันจำเป็นต้องกำจัดเอลเต้ คุณผู้ชม เอ็ดโคตรเท่อีกแล้ว เทลี่ พระเอกของเรื่องถึงกับยอมรับเลยว่า โอกาสชนะเป็นศูนย์เลย แต่ไม่ว่าเอ็ดจะเท่แค่ไหน ก็ไม่ลืมฟาร์มของอยู่ดี สมกับเป็นผู้เล่นที่ดีจริงๆ ได้ไอเทมเต็มไปหมด คุณผู้ชมคิดอย่างไรกันบ้างครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับ เพราะผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ ฝากกด sub กดไลค์ กดแชร์ แล้วมาติดตามกันต่อในคลิปหน้าด้วยกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ